มาต่อใน EP ที่ 3 นะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับเราได้ เปลี่ยนนะครับ แผนภาพวงจรไฟฟ้าใหม่นะครับเดี๋ยวกูจะมาเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่เป็นสีดำก็แล้วกันนะ ตรงนี้คือจุด A นะครับไฟฟ้าไหลผ่านจุด A มาจุด B นะตรงนี้ให้เป็นจุด B นะครับ นะมันผ่าน ตัวต้านทานนะครับทั้งหมด8ตัวนะครับ ดังนี้นะครับนั่นก็คือ ผ่านมาตัวแรกใช่ไหมครับแยกออกมาเป็น 2 สายแบบนี้นะใช่ไหมครับ ผ่านตัวต้านทานก็คือ R2 ตรงนี้นะครับ R2 มีค่า2โอห์ม นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนี้นะครับ ผ่านตัวเดียวมาเอาไงดีเอาเดี๋ยวไล่ไปข้างบนก็แล้วกันนะเดี๋ยวงงนะครับผ่าน R2 ก็คือผ่านตัวนี้นะครับเนี่ย แยกออกมานะครับ จุดนี้นะได้เป็น R2 นะครับ R2 ก็จุดแยกตรงนี้อีกนะครับ นะแล้วก็ไปด้านบนนะตัวนี้คือด้านบน3ตัวนี้คือด้านบนนะครับ R3 R4 R5 ใช่ไหมครับก็มี R3 นะ R4 แล้วก็ R5 R3 R4 R5 นะครับตัวต้านทาน3ตัวนี้นะตัวละ1โอห์ม ใช่ไหมครับ แล้วก็มารวมกันจุดนี้นะครับด้านล่างนี้นะครับด้านล่างคือเส้นนี้นะครับมีตัวเดียวก็คือ R6 R6 ตรงนี้นะครับ6โอห์ม นะครับแล้วก็มาไหลรวมกันตรงนี้ใช่ไหมครับ ไหลรวมกันเสร็จก็จะผ่าน R7 นะครับเนี่ยไหลรวมกันตรงนี้นะก็จะผ่าน R7 ตรงนี้ซึ่ง R7 มีค่า2โอห์มนะครับ ทีนี้พอ R7 เสร็จใช่ไหมครับก็จะมาไหลรวมกันตรงนี้นะซึ่งพอมาไหลรวมกันใช่ไหมครับ เนี่ยรวมกันนะ R1 ตรงนี้นะครับมันมาจากแยกออกมาจาก R2 ก็คือแยกมาจาก R2 คือแยกมาจากตรงนี้นะเพราะฉะนั้นด้านล่างนี้มี R1 ตัวเดียวโดดๆนะครับ R1 มีค่า6โอห์มใช่ไหมครับ แล้วก็มารวมกันตรงนี้นะครับพอรวมกันเสร็จออกมาก่อนจะถึง B นะจุด B ใช่ไหมครับมันจะมี R8 มารออยู่นี่นะ R8 อยู่ตรงนี้นะครับ1โอห์มทีนี้ นะครับวิธีการนะครับ เราต้องรวมนะครับ R ทั้ง8ตัว นะครับซึ่งมันจะใช้ทั้ง2สูตรเลยนะครับก็คือสูตร R รวมเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 นะครับก็คือการต่อแบบอนุกรมใช่ไหมครับ แล้วก็1ส่วน R รวมเท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 ใช่ไหมครับนั่นคือการต่อแบบขนานนะครับทีนี้ เราก็มาวิเคราะห์ก่อนใช่ไหมครับนะจับตัวไหนให้มันได้ก่อนนะครับมาดูที่ว่าตัวไหนที่มันต่อแบบ อนุกรมกันอยู่นะครับแล้วก็จับบวกกันเลยครับนะโอเคนักเรียนมองเห็นนะก็คือ R3 ใช่ไหมครับ ต่ออนุกรมกับ R4 อยู่แล้วก็ต่ออนุกรมกับ R5 นะเห็นไหมครับ นะเห็นนะ R1 นะครับ ขออภัย R3 R4 R5 ต่อแบบอนุกรมกันอยู่เพราะนั้นเราจับบวกกันเลยนะครับ นะ1โอห์มบวก1โอห์มบวก1โอห์มนะเพราะนั้นเส้นบนนี้นะครับ มันจะเป็น มีค่าเท่ากับ3โอห์มนะเพราะนั้นเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ย เส้นตรงนี้นะครับมีค่า3โอห์มนะครับนะเนี่ย นะครับเราเขียนตรงนี้นะครับมีค่า3โอห์ม เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเรารู้แล้วว่าเส้นบนนี้มีค่า3โอห์มใช่ไหมครับ นะเราก็ ดูตัวไหนครับที่มันทำกันได้อยู่ที่มันหมายถึง รวมกันได้นะครับเพราะฉะนั้น ครูให้เรียนวิเคราะห์ตัวนี้ไปเลยครับนะตัวที่เราทำเสร็จเมื่อกี้ครับกับตัวด้านล่างนี้ครับนะซึ่งมันต่อแบบอะไรกันอยู่ครับเนี่ย นะต่อกันแบบขนานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าต่อแบบขนานนะครับนักเรียนก็ใช้สูตรสิครับ นะ1ส่วน r รวมใช่ไหมครับเท่ากับ1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2ใช่ไหมครับนะแล้วก็เอาเป็น1ส่วน r รวมใช่ไหมครับนะเท่ากับ อันนี้ครูให้เป็น r 3 4 5นะเท่ากับ r 3โอห์มนะครับเพราะนั้นเท่ากับ1ส่วน r 3 4 5บวกกับ1ส่วน r 6นะครับมันจะได้เท่ากับ1ส่วน3บวก1ส่วน6นึกออกไหมครับ นะเพราะนั้นก็ทำ3นะ ทำ3นะให้มัน ทำส่วนให้มันเท่ากันนะพูดง่ายๆนะครับก็เท่ากับก็เอาเราก็เอา2มาคูณนะไม่ต้องเขียนบรรทัดต่อไปเลยนะ เอา2มาคูณทั้งบนทั้งล่างนะครับ มันจะได้เป็น2ใช่ไหมครับนะส่วน6บวก1ส่วน6นะครับเท่ากับ2บวก1เป็น3ส่วน6นะ1ส่วน r รวมนะเท่ากับ3ส่วน6เพราะนั้น r รวมนะ r รวมส่วน1ใช่ไหมครับนะกลับกันนะกลับขึ้นไปนะ เท่ากับ6ส่วน3นะเพราะฉะนั้น r รวมเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ2โอห์มนะเพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับนักเรียนให้เรียนเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเดี๋ยวกูจะลบออกนะเนี่ย r 3 4 5ต่อแบบขนานกับ r 6นะครับ นะความต้านทานสมมูลของตรงนี้นะครับ r 3 4 5บวกกับ r 6ในการต่อแบบขนานนะครับมีค่าเท่ากับ2โอห์ม นะเพราะฉะนั้น ครูลบตรงนี้ออกเราเลยนะครับ ลบนี้ออกนะเดี๋ยวเราทดไปต่ออีกนะครับ เดี๋ยวเรียนก็หยุดกด stop ไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ไหมครับ นะ ตรงนี้ก็จะ เส้นนี้ไม่เอาแล้วนะพยายามลบออกนะตรงนี้ ครับไม่เอาไม่เอานะครับ เส้นนี้ไม่เอานะครับ นะมันจะเป็นการต่อใหม่ก็คือดูเส้นสีดำนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ นะต่อมาเป็นเส้นสีดำตรงนี้เลยนะครับ นะ ตรงนี้ก็คือ ครูให้เป็น R ก็แล้วกันนะ R อะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือ R เมื่อกี้แหละนะ R เป็น R รับตรงนี้ที่มันต่อแบบขนานกันเมื่อกี้นะครับนะเท่ากับ เท่าไหร่นะมีค่าเท่ากับ2โอห์มใช่ไหมครับนะ เนี่ย นะครับพอถึงขั้นตอนนี้นะถามว่านักเรียนต้องทำยังไงครับ ลองให้วิเคราะห์เองดีครับเนี่ย นะตอนนี้รูปเรานะจากรูป นักเรียนลองย้อนกลับไปดูนะครับในนาทีที่3 4ที่เรา ไล่มาเมื่อกี้นะครับจากรูปตะกี้นะครับเราจะมาเหลือรูปนี้ใช่ไหมครับ R2 ต่อกับ R ที่เราหานะครับ ให้เป็น Rx ก็แล้วกัน นะครับแล้วก็ต่อกับ R7 นะครับด้านล่างมี R1 นะแล้วก็ มาตรงนี้ก็ R8 แล้วก็ ผ่านจุด B มาถึงตรงนี้ลองให้เรียนวิเคราะห์สิครับว่าเรียนจะไปในทิศทางไหนต่อนักเรียนจะจับตัวไหน รวมกัน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อ EP ต่อไปนะ